สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้เป็นไทยโพสต์ฉบับวันอังคารที่ 13 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับ กรองสถานการณ์ให้ชื่อว่า 14 สิงหาชี้ชะตาเก้าอี้นายกเศรษฐามั่นใจอยู่ต่อมีตุนแล้ว 3แล้วตามด้วยเครื่องหมายตกใจ เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ยกรองสถานการณ์บอกว่าอย่างนี้ครับ หลังจากเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมปีนี้คือปี 2567 เนี่ยนะครับ วันนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 6-3 รับคำร้องคดีที่ กลุ่มสมาชิกวุฒิสภา 40 คนได้ยื่นคำร้อง ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย กรณีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี นำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้นายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็ยังมีมติ 5-4 เสียงไม่สั่งให้เศรษฐาต้องหยุดพักการปฏิบัติหน้าที่ 5-4 เนี่ยเรียกว่ารอดแบบฉิวเฉียดเลยนะครับ แต่ในที่สุดครับ ก็มาถึงวันชี้ชะตา เก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยจะได้รู้กันละครับว่าเศรษฐาจะยังได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่ หรือว่าจะต้องมีการโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่เพื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 วันที่ 14 สิงหาคมนี้รู้ผลครับ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ใช้เวลาในการพิจารณาคำร้องคดีนี้นาน 84 วันด้วยกันนับตั้งแต่วันรับคำร้องจนถึงวันตัดสิน คำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง 9 ท่านเนี่ยจะออกมา2ทางเท่านั้นคือศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องซึ่งหมายถึงเศรษฐารอด ไม่ต้องหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ซึ่งแปลว่าเศรษฐาสามารถเดินหน้าทำงานต่อไปได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คาดว่าอีกไม่นานน่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรี แต่จะเป็นการปรับแบบเล็กๆเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีเก้าอี้รัฐมนตรีว่างอยู่2ตำแหน่ง คือโควต้าของพรรคเพื่อไทยหลังจากที่พิชิตชื่นบานลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไปแล้ว กับอีกเก้าอี้หนึ่งเป็นโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติ หลังจากที่กฤษดาจีนะวิจารณะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ล่าสุดเนี่ยนะครับ รวมไทยสร้างชาติเคาะแล้วนะครับว่าจะให้เอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรค เป็นรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคแต่ว่าจะใช่ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นตำแหน่งเดิมของกฤษดาหรือไม่เนี่ยต้องรอผลการเจรจาความเมืองกันต่อไปนะครับ แต่ถ้าหากว่าจับกระแสการเมืองช่วงหลังเนี่ย จะเห็นว่ามีการมองกันว่าเศรษฐาน่าจะรอด หลังจากที่เห็นสัญญาณการเมืองหลายๆอย่างโดยเฉพาะภาพที่เศรษฐาไปพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองหลายคนด้วยกัน ผนวกกับมีการออกโปรแกรมเดินสายต่างจังหวัดของเศรษฐาไล่ไปตั้งแต่วันที่15 สิงหาคมจนถึงวันที่31สิงหาคมเนี่ยนะครับ15ถึง16ไปประชุมแม่โขงล้านช้างที่จังหวัดเชียงใหม่17ถึง20วางคิวไปจังหวัดนครนายกสระบุรีชัยนาทสิงห์บุรี แล้วก็ไปประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่พระนครศรีอยุธยา21ถึง23ไปจังหวัดตากเชียงใหม่เชียงรายและก็ตบท้ายวันที่31สิงหาคมนครพนมกับบึงกาฬ วันที่15สิงหาคม ซึ่งเราจะรู้ผลแล้วว่าอยู่หรือไป แล้วก็จะเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยของเศรษฐาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการลือกันในแวดวงการเมืองว่าเศรษฐาและแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าจะรู้ข่าวอินไซต์บางอย่าง จนมั่นใจว่ารอดแน่ๆถึงได้วางโปรแกรมเดินสายออกต่างจังหวัดวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีทันที ส่วนคำตัดสินอีกทางหนึ่งของศาลรัฐธรรมนูญก็คือเศรษฐาไม่รอดต้องหลุดจากตำแหน่งเพราะความเป็นรัฐมนตรีของเศรษฐาจะต้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา170วรรค1วงเล็บ4ประกอบมาตรา160วงเล็บ4และก็วงเล็บ5เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าการที่เศรษฐานำชื่อพิชิตขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีโดยที่ตัวพิชิตเองเนี่ยเคยถูกคำสั่งศาลฎีกาคุมขังเป็นเวลา6เดือน ในคดีถุงขนม2ล้านบาทแล้วตัวพิชิตเนี่ยยังมีปัญหาคลุมเครือเรื่องขาดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเป็นรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา160วงเล็บ4และก็วงเล็บ5จึงถือว่าเป็นการกระทำที่มิชอบนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบจึงวินิจฉัยให้พ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี แนวทางนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าเศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนเดียวแต่ว่าคณะรัฐมนตรีต้องสิ้นสภาพพ้นจากตำแหน่งไปพร้อมๆกับเศรษฐาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ น่าจะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลภายใต้การนำของทักษิณกับเพื่อไทยเนี่ยต้องตัดสินใจเรื่องการเสนอชื่อบุคคลขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ แต่กระนั้นนี่นะครับ ในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์มานี้เนี่ยจะมีกระแสข่าวอยู่กระแสข่าวหนึ่งซึ่งเป็นกระแสข่าวที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เป็นกระแสข่าวเรื่องการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี กระแสข่าวนี้เนี่ยเกิดขึ้น ก่อนที่จะถึงวันที่14สิงหาคมนะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้เริ่มที่จะเบาๆลงไปแล้วจนแทบจะไม่มีข่าวเลย การเตรียมตั้งรับ ประเด็นทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยกับทักษิณถ้าหากว่าเศรษฐาไม่รอดเริ่มปรากฏให้เห็นข่าวท่ามกลางกระแสข่าวว่าเศรษฐายังได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแรงอยู่ อย่างเช่นช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยกระแสข่าวมติ7-2เศรษฐาได้ไปต่อไม่ต้องเก็บของออกจากตึกไทยคู่ฟ้าเริ่มลือกันมากขึ้น อย่างอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นักวิชาการจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ อาจารย์อานนท์เนี่ยได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม โดยใช้ข้อความว่า 4-5 ต่อมา 5-4 ต่อมา 6-3 ต่อมา 7-2 ถุงขนมฮ่องกงคงชนะอีกแล้ว ได้ยินมาอย่างนี้รอฟังครับ อาจารย์อานนท์เนี่ยโพสต์เอาไว้อย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ดูจะสอดรับกับการวิเคราะห์ของคนในฝั่งเพื่อไทย ว่าคดีนี้เศรษฐาน่าจะรอดโดยอิงหลักวิเคราะห์ที่ว่า หากดูจากมติของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง 9 ท่านเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม ที่ลงมติรับคำร้องคดีเศรษฐาเอาไว้วินิจฉัยซึ่งจะแบ่งออกเป็น2มติด้วยกันมติแรกคือให้รับคำร้องเอาไว้วินิจฉัย มตินี้ตุลาการเสียงข้างน้อยเนี่ยเห็นว่าไม่ควรจะรับประกอบไปด้วยนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญ อุดมรัตน์อมฤต และก็สุเมธรอยกุลเจริญ แล้วจากนั้นเนี่ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติเสียงข้างมาก 5-4 เศรษฐาไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี ซึ่งตุลาการเสียงข้างน้อย ที่เห็นว่านายกควรจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยประกอบไปด้วยปัญญาอุชาชนอุดมสิทธิวิรธรรมวิรุณแสงเทียนและจิรนิติหวานนท์ มติดังกล่าวจะเห็นว่านครินทร์ซึ่งเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญ อุดมและก็สุเมธรอยกุลเจริญ ลงมติไปในทางที่เป็นคุณกับเศรษฐาคือลงมติไม่รับคำร้องไม่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ส่วนคนในเพื่อไทยก็วิเคราะห์กันไปว่าเศรษฐาเนี่ยมีตุนอยู่แล้ว3เสียงนะครับดังนั้นขอเพียงแค่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญขออีก2เสียงมาลงมติในฝั่งที่ไปคุณกับเศรษฐาตัวนายกก็รอดแล้วนะครับได้เป็นนายกต่อไป ซึ่งคนของเพื่อไทยเนี่ยเขาเชื่อว่ามีโอกาสสูงเพราะว่าประเด็นข้อต่อสู้ของเศรษฐาที่ปรากฏ ในคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาคำแถลงปิดคดีแบบลายลักษณ์อักษรที่เศรษฐายื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งได้วิษณุเครืองามมาช่วยกำหนดประเด็นตรวจทานให้ทุกบรรทัดก่อนส่งศาลรัฐธรรมนูญ น่าจะหักล้างข้อกล่าวหาของกลุ่มสว40คนได้ แม้ว่าอาจจะไม่ทุกประเด็นนะครับแต่ก็น่าจะโน้มน้าวให้ตุลาการศาล วินิจฉัยออกมาในทางที่เป็นคุณกับเศรษฐาจนรอดได้นั่นแหละครับ แต่กระนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วความเชื่อมั่นของฝั่งเพื่อไทยกับความเชื่อมั่นของคนในตึกไทยคู่ฟ้าที่เชื่อว่าเศรษฐาจะรอดแล้วได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปเนี่ยจะจริงหรือไม่จริงต้องรอฟังกันวันพรุ่งนี้พุธที่14สิงหาคมบ่าย 3 โมงตรงครับ